ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າ ສິບແປດ ກັນຍາ ສອງພັນຊາວຫ້າ ແຂວງໄຊສົມບູນ ມື້ນີ້ມີໝອກ ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍ ດຽວເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງບັນຍາກາດຢູ່ກິ່ວລົມ ໄປຊົມທະເລໝອກຢູ່ກິ່ວລົມ ເຊິ່ງຫ່າງຈາກຕົວເມືອງອອກໄປທາງບ້ານອ້ອມ ປະມານ ຫ້າ ກິໂລແມັດ ແລະມຸ່ງໜ້າໄປທາງໜ້ານີ້ແຫຼະ ໃກ້ຊິຮອດຍາມໜາວແລ້ວ ມໍ້ແລ້ວ ປາຍຝົນຕົ້ນໜາວ ແຂວງໄຊສົມບູນ ເລີ່ມມີໝອກເດະ ພູຫົວໂລ້ນຊ່ວງນີ້ກໍຕອນເຊົ້າຕື່ນຂຶ້ນມາບາດໃດກໍມີໝອກເຕັມເລີຍ ສຳລັບໄຊສົມບູນກໍມີຫຼາຍຄົນໃຫ້ຂໍ້ສົງໄສມາວ່າຊ່ວງນີ້ໜາວບໍ່ ຖືວ່າໜາວຕະຫຼອດປີໄຊສົມບູນກໍໄດ້ ເວົ້າເລື່ອງຄວາມໜາວນີ້ຍົກໃຫ້ໄຊສົມບູນເລີຍໂລດນະ ມື້ນັ້ນເອກ ອ້າຍເອກຄົນເດີນທາງລາວກໍມາ ພາໄປບ້ານອ່າວ ເພິ່ນນຸ່ງເສື້ອແຂນສັ້ນ ສົ້ງຂາ ເອີ ສົ້ງຂາສັ້ນ ຄິດວ່າມັນຊິບໍ່ໜາວ ຕອນໄປຫັ້ນບໍ່ໜາວຢູ່ ບັດຂາກັບມາຂຶ້ນມາແຖວພູສັງກາດ ຝົນກະໜ່ຳ ຟ້າລົມມັນກະທຶກຢູ່ ຈົນໄດ້ຈອດລົດຜິງໄຟຢູ່ອັນນ່າ ເຮືອນຊາວບ້ານເຂົາເຈົ້າຢູ່ທາງຂ້າງ ຕອນເຊົ້າເวลາ ຫົກໂມງສາມສິບ ນາທີ ພໍດີເຮົາໄປຊົມເບິ່ງຕາເວັນອອກເລີຍ ກໍບໍ່ໄດ້ໄປດົນແລ້ວເດະ ຢູ່ອັນນັ້ນ ອັນນ່າ ກິ່ວລົມນີ້ ໂອ້ຍ ໝາຄືວ່າຫຼາຍແທ້ <laughs> ຢາກໄປລອງພາໄປເບິ່ງເນາະວ່າບັນຍາກາດກິ່ວລົມດຽວນີ້ເປັນຈັ່ງໃດ ແທ້ຈິງກໍບໍ່ແມ່ນຈຸດທ່ອງທ່ຽວ ຫຼືວ່າຈຸດຊົມວິວຫຍັງດອກ ແຕ່ວ່າບັນຍາກາດຢູ່ຫັ້ນມັນງາມ ຢູ່ຂ້າງທາງ ມັນຈະເປັນກິ່ວລົມຫຸບເຂົາ ມີໂຄ້ງລົງໄປຕາມທາງຫັ້ນ ດຽວຊິໄປເບິ່ງຊົມທະເລໝອກກ່ອນ ແຕ່ວ່າໝອກໜາແທ້ໆເດະ ທາງຂ້າງນີ້ ຊ່ວງນີ້ກໍເປັນຊ່ວງໄລຍະເປີດເທີມແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າເຂົ້າໂຮງຮຽນປົກກະຕິແລ້ວເດະ ທົ່ວປະເທດ ນັກຮຽນເລີ່ມເຂົ້າໂຮງຮຽນແລ້ວ หนาวเด้อบัดนี้เด้อย่างขี่รถเข้ามาแถวนี้หนาวแรง บรรยากาศบ้านภูหัวช้าง ท่าเวียง ล่องซาน ท่าเวียง สี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ล่องซาน แปดสิบ กว่า ก้าวเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว โอ้ย เริ่ม เริ่มสิฮอดฤดูเกี่ยวข้าวแล้วเดะนี่ ข้าวก็เริ่มเหลืองแล้ว ข้าวเริ่มสุกแล้ว หมอกหนาอีหลีทุกคนทางนั้น หมอกคลอเลย หมอกงามๆเลย หมู่บ้านแห่งสายหมอก บ้านผาสงบ <laughs> ชนเผ่าม้งหลายที่สุดในแขวงไชสมบูรณ์ หมู่บ้าน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พู้นแหละ คือบ้านอ้าวหั้นแฮ่งมีแต่คนม้งเลย ชนเผ่าม้งเกือบว่าร้อยแล้วเดะ ร้อยเปอร์เซ็นต์พู้นแหละ มื้อนั้นถามน้อง น้องเจี้ยเลาเว้านะ บ่ค่อยมีชนเผ่าอื่นมาอยู่นำ หมอกหนาขนาด โอ้ย เดี๋ยวเราต้องไปเบิ่งทะเลหมอกอยู่จุดนั้นให้ได้ แต่ว่าบ่รู้ว่าเราสิเห็นทะเลหมอกหรือบ่ เพราะว่าเราเข้าไปกลางดงของหมอกหั้นนะ ห้ากิโลเมตร เห็นอ้ายน่ะเลามาแต่เวียงเลาก็มาถ่ายรูปเดะ ก็คือว่างาม ก็เลยว่าสิมาเก็บบรรยากาศให้เบิ่ง กิ่วลม ผาสงบ ช่วงนี้ก็ฝนอยู่แต่ก็บ่หลาย แต่ว่าตกปกติทุกมื้อแต่ว่า ตกบ่โดน ปัดโธ่แถวนี้ ส่ำมาพิลึกแท้ ทางออก ไปท่าเวียง แต่ก่อนเส้นทางเก่าอยู่ทางข้างขวามือเรานี่นะ เกี่ยวขึ้นเทิงพู้นขึ้นไปแถวหน้าบ่อนเสาไฟฟ้าแรงสูงนะ เส้นทางไปท่าเวียงแต่กี้แถวนั้นแหละ แถวนี้แต่กี้เป็นไร่นา ทุ่งนา หมอกพิลึกอีหลีทุกคน ปะโถ่ ทุกคนลองเดาเบิ่งว่าสิงามบ่บรรยากาศอยู่เทิง กิ่วลม ยามหนาวเนี่ยโอ้แฮ่งแบบ บรรยากาศอยู่กิ่วลมนี่แบบว่า หมอกหนาเลยนะ คักบรรยากาศ บ่อนนี้มีปั๊มน้ำมันนะ มีลุงผู้หนึ่งเพิ่น คอมเมนต์มาว่า บ่ค่อยเห็นปั๊มน้ำมันอยู่ไชสมบูรณ์เพิ่นว่าเดะ มีอยู่มีหลายอยู่เด้อปั๊มน้ำมันอยู่ไชสมบูรณ์นะมีอยู่ หนึ่งสองสาม ประมาณห้าปั๊ม ห้าปั๊มอยู่ในเมืองตัวเมืองนะ เอาปั๊มที่หนึ่งแล้วก็คือปั๊มตัวนี้แหละ ทางออกแขวงไชสมบูรณ์แล้วก็ที่สองแม่น อยู่อยู่ในเมืองก็สองปั๊มเนาะ อยู่เทศบาลทางใหญ่หั้น แล้วก็เข้าไปในแถวทุ่งแกมันก็ปั๊มหนึ่ง เป็นสี่ปั๊มแล้วเนาะ แล้วก็ปั๊มสุดท้ายแล้วแม่นคือปั๊มทางไป บ้านอ่าว แล้วก็อยู่ทุ่งคูนก็มี ปั๊มใหญ่เด้ออยู่ทุ่งคูน มีอยู่เด้อ แต่ว่าข้อยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ <laughs> จากอยู่นี่เชียงขวางนี่ตามป้ายเลยนี่ หนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตร เนาะ ขอให้ท่านเดินทางโดยความสวัสดิภาพ Wish you have a good trip. ออกมาเมืองแล้วทางเป็นลูกศรแบบ คืองูลอยน้ำเลยได้บัดนี้ ขึ้นภูเด้ ออกไปท่าโทมนี่ก็บ่ได้ไกลเด้ทุกคนท่าเวียง สี่สิบ สี่สิบกว่ากิโลเมตร แต่ว่าทางนี่โอ้เพ อย่างว่าทางภูนี่มันเพเลย แต่กี้ก็เป็นทางยางเลย เดี๋ยวนี้มันทางยางเบิดแล้ว โอ้หมอกหนาอีหลีเว้ย ฮะ ความหมายว่าเวลาเราขึ้นไปฮอดกิ่วลมมันสิเป็นจั่งใด ต้องได้ไต่ตารถแล้วแนวนี้ โอ้งามอยู่งามอยู่ทุกคน วิวทางนี้เริ่มเห็นหน้าผาแล้ว โอ้แต่ว่าทางนี่ เละแห้งอะเลย อู้ อ๋อโธ่ คักอีหลีเว้ย โอ้โห สุดยอดหลายทุกคนสุดยอดหลาย อ๋อ คิดว่าสิเป็นจั่งซี้ <laughs> อื้อหือบรรยากาศ ไปไปไป โอ้สวย งามเลยทุกคน คิดว่าสิเป็นจั่งซี้ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศด้านหลังเราเนาะ ด้านหลังด้านหลัง งามอีหลี อ๋อ ขออภัยเด้อทุกคนเด้อที่ว่าเอ่ยคำอุทานหลายโพด นี่นะ อู้ข้อยบ่คิดเลยว่าสิเป็นจั่งซี้ โอ้โธ่ ไปเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องขึ้นไปอันนั้น ให้มันสูงกว่านี้ก่อน บินโดรนนี่คักขนาดได้นี่ โอ้ทุกคนนะ โอ้ผมบ่คิดเลย ผมบ่คิดเลยว่าสิเป็นจังซี่ อีกจุดหนึ่งของไซสมบูรณ์เป็นทะเลหมอกเลยเนาะ อ๋อ บรรยากาศด้านหลังเรา ต่อไปเดี๋ยว จอดรถเบิ่งก่อน อื้อหือ สุดยอด อ๋อทะเลหมอกของจริงเลย ถ้าว่าบนบ่มีหมอกปิดนี่เราสามารถแนมเห็นเส้นทางได้ สวยสวยสวยงามเลยทุกคนสวยงามเลย ไปเดี๋ยวขึ้นไปเทิงก่อนบัดนี้ ต่อต่อต่อ เดี๋ยวมันสิบ่เห็นทะเลหมอก ยังใกล้สิฮอดแล้ว เวียงทอง ร้อยเก้าสิบกว่ากิโลเมตรป๊อโธ่ ของจริงเลยอยู่จุดนี้ งามเลยทุกคน นี่ทุกคน แถวนี้แหละ กิ่วลมเขาว่า แต่ว่าหมอกอ๋อจ้างไว้แล้ว ลองมาเบิ่งเด้อทุกคนลองมาเบิ่งแถวนี้ ดีแท้หั้นอยากให้มาแต่เช้า ประมาณห้าโมงบ่หรือว่าห้าโมงครึ่งนะ แถวนี้เราจะเห็นทันหมอก ทางนี่มันเด็ดทางย่างไปฮอดแต่อันนั้นเด้ แต่บ้านอ้อม เออ ปัจจุบันนี้โอ้เริ่มอยาก เสียหายหลายเนาะ กิ่วลม จักหน่อยนี่ ดอกไม้อะนะบัวตองเหลืองกลับบ้านแล้วแถวนี้ แถวกิ่วลงกิ่วลมนี่โอ้ยเหลืองงามคักคือหยัง เส้นทางขุดกลับ แดดเริ่มส่องแล้ว <laughs> บ่อนนี่มันเป็นจุดสูงอะลมแห้งๆนะ ลมมันหลวงมันเป็นกิ่วลมแบบมันไปแบบ ไปตามร่องภู มันเลยลมแห้งเป็นกว่าหมู่อยู่จุดนี้ โอ้พอดีพิงแดดยามเช้าเลย สวยงามเลย แถวนี้เบิ่งจั่งหนึ่งก็คล้ายๆคือยุโรปเนาะ บรรยากาศ เส้นทางภูเขา ใกล้สิถึงแล้วทุกคน ใกล้สิฮอดแล้ว เดี๋ยวเราต้องใช้ความไวก่อน เพราะว่าย้านหมอกมันจาง มันบ่เห็นหมอก โอ้บ่เห็นหมอกซ้ำทุกคน แต่บ่เห็นหมอกก็อย่ามันเนาะ เดี๋ยวมาถ่ายวิวงามๆให้เบิ่งก่อน โอ้หนาวเว้ย เชียงขวางร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลเมตร ก็บ่ได้ไกลเลย ถ่ายเบิ่งทางมันซื่อๆแล้วทุกคนฮอดแล้วบริเวณกิ่วลมที่ข้อยอยากพาทุกคนมาเบิ่ง มันสิมีทางเข้าอยู่ นี่ไง โอ้บ่เห็นหมอกซ้ำ ไปเดี๋ยวสิเข้าไปในเนาะ บ่เห็นหมอกซ้ำทุกคนเลย เดี๋ยวเราต้องได้จอดรถอยู่นอกเนาะ เดี๋ยวเข้ามาในเบิ่งทุกคน บรรยากาศกิ่วลม ປົກກະຕິແຫຼະມັນຊິເປັນອັນນະ ບ່ອນນີ້ເຮົາຊິເຫັນໝອກເນາະ ເຮົາຊິເຫັນໝອກ ແຕ່ວ່າເຮົາມາຕອນນີ້ມັນສວຍລະ อ๋อ เส้นทางทุกคนเอ้ย ອັນນີ້ແຫຼະເນາະທຸກຄົນ ບັນຍາກາດກິ່ວລົມທີ່ວ່າຂ້ອຍຢາກພາທຸກຄົນມາເບິ່ງ ຢູ່ຂ້າງເມືອງອະນຸວົງ ແຂວງໄຊສົມບູນ. ເຮົາມາສວຍໂພດນີ້ ບໍ່ເຫັນໝອກແລ້ວ. ປົກກະຕິມັນຈະມີໝອກ ທະເລໝອກງາມໆຢູ່ຈຸດນີ້ ແຕ່ວ່າບັນຍາກາດທາງບ້ານ ບ້ານອ້ອມນີ້ເຕັມໄປດ້ວຍໝອກເລີຍນີ້ ງາມສຸດໆເລີຍ. ອັນນີ້ຈະເປັນເສັ້ນທາງອອກໄປທ່າວຽງ ບ້ານອ້ອມພຸ້ນແຫຼະ. ເປັນນາຂັ້ນໄດ. ແຖວນີ້ຫັ້ນຍາມດອກບົວຕອງນີ້ ໂອ້ ເຫຼືອງເດ້ນີ້ ລະຫວ່າງຂ້າງທາງນີ້ເຕັມເລີຍແຫຼະ. ສວຍງາມເລີຍທຸກຄົນ ສວຍງາມ. ມັນຈະເປັນແບບກິ່ວລົມແບບໜ້າຜາແຖວນີ້ ລົມຈະແຮງທີ່ສຸດເລີຍ ແຮງສຸດໆແຫຼະ ຢູ່ຈຸດນີ້. ບ່ອນນັ້ນເປັນຄັງງົວຂອງຊາວບ້ານ. ອ່ະ ດຽວເກັບບັນຍາກາດງາມໆໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນເດີ້. ອັນນີ້ຄືບັນຍາກາດເນາະທຸກຄົນ. ໄປ ດຽວເຮົາຊິໄດ້ກັບກ່ອນບາດນີ້ ກັບໄປເບິ່ງໝອກບ່ອນເກົ່າເຮົາ. ຖືວ່າເຮົາມາມື້ນີ້ <laughs> ບໍ່ເຫັນໝອກຊ້ຳ ແຕ່ວ່າວິວບັນຍາກາດງາມແຮງ ງາມຫຼາຍ.
ຕອນນີ້ເຮົາລົງມາຈາກກິ່ວລົມແລ້ວເດ້ ໝອກມັນມັນກຳລັງມາແຖວນີ້ບັດນີ້ ເຂົ້າສຸກແລ້ວບັດນີ້ ໂອ້ ເລີ່ມໃກ້ຊິກ່ຽວແລ້ວບັດນີ້ນະ ອັນນີ້ຄືບໍລິເວນທາງເຂົ້າແຂວງໄຊສົມບູນ ທີ່ວ່າເຮົາຂີ່ລົດມາແຕ່ທາງຊຽງຂວາງ ຫຼືວ່າບ້ານອ້ອມ ໂອ້ ບ່ອນນີ້ກໍງາມຢູ່ເດີ້ ດຽວເບິ່ງຖ່າຍບັນຍາກາດກ່ອນ ເຂົ້າສຸກແລ້ວເຂົາເຈົ້າເອົາຖົງຢາງມາມັດໃສ່ ເພື່ອໄລ່ນົກ ໂອ້ ດຽວພາທຸກຄົນມາເບິ່ງຈຸດນີ້ອີກ ເປັນໜອງ ເອີ້ນໜອງສ້າງຈຸດນີ້ ບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າດອກບົວບານເລີຍ ງາມເລີຍຈຸດນີ້ ໂອ້ ເປັນອີກມຸມໜຶ່ງ ຍາມເຊົ້າບ່ອນນີ້ງາມຂະໜາດ ທ້ອງຟ້າສົດໃສ ມີດອກບົວ ດອກບົວມັນຊິບານຍາມມັນນ່າຕອນເຊົ້າ ຄັກຂະໜາດທຸກຄົນເອີຍ ຈຸດນັ້ນດອກບົວເນາະ ງາມເລີຍດອກບົວຈຸດນີ້ ເປັນອີກມຸມໜຶ່ງເນາະທີ່ວ່າສວຍງາມຫຼາຍ ມີສາຍໝອກ ຢູ່ທີ່ບ້ານຜາສະຫງົບ ຄັກຂະໜາດທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າມັນເປັນເງົາສະທ້ອນໃສ່ນ້ຳ ສວຍງາມເລີຍ.